ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าชาวธาตุไฟนะคะ คนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ในช่วง 7 วันนี้นะคะ Random กันไปเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ขอดูที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนนะคะใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย พลังงานของชาวธาตุไฟมีไพ่ The Lovers ขึ้นมานะคะ 6 ไม้เท้าจ้า แล้วก็มีไพ่4ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Chariot นะ บอกเลยว่านะคะ มีเกณฑ์นะคะของการที่จะได้ประสบความสำเร็จกับเรื่องราวที่คุณเพียรพยายามมาก่อนหน้านี้นะ เรารู้สึกว่าคุณมีโอกาสมีทางเลือกด้วยในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็มีแรงขับเคลื่อนในการเดินไปข้างหน้านะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้อาจจะรู้สึกว่าชาวธาตุไฟมีความเบื่อหน่ายกับอะไรบางอย่างอยู่บ้างเนาะ ทำให้รู้สึกว่าบางอย่างก็ไม่อยากจะไปโฟกัสอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนิดนึงซิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อย ในส่วนของพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ มีไพ่3ดาบขึ้นมานะคะ ไพ่8ไม้เท้าค่ะ 2เหรียญ แล้วก็ไพ่แฮงแมนนะคะ มนว่ามีเกณฑ์ที่ชาวธาตุไฟหลายคนในที่นี้นะคะ จะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้เหมือนกับว่าอะไรบางอย่างมันมีการหยุดนิ่ง มีการชะลอนะคะ มีการพักเบรกหลายคนเนี่ย ต้องบอกว่าอาจจะเคยผ่านกับเรื่องราวนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเราผิดหวัง เราเจ็บช้ำมาในอดีตนะคะ ช่วงเวลานี้คุณกำลังจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยแล้วนะ 8 ไม้เท้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่2เหรียญขึ้นมาด้วยมนว่าคุณเริ่ม manage จัดการสิ่งต่างๆนะคะ ได้โอเคมากยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ในส่วนของพลังงานนะคะ ข่าวดีในช่วง 7 วันนี้จะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรนะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ ไพ่6ดาบค่ะ ข่าวดีของชาวธาตุไฟนะ เด็กถือถ้วยเข้ามา 10 เหรียญนะคะ มนว่ามีแนวโน้มของการที่คุณจะรู้สึกว่าได้รับการเติมเต็มในเรื่องของความรู้สึกความมั่นคงนะคะ หลายๆอย่างมากขึ้น หลายคนประสบความสำเร็จกับในเรื่องของการงานหรือเป้าหมายที่ตั้งไว้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ในการได้ move on ไปข้างหน้า แล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์แล้วว่าคุณมีเกณฑ์ในการเริ่มต้นอะไรบางอย่างเนาะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรขยายเพิ่มเติมเลยเรื่องราวดีๆสำหรับคุณนะ ช่วงเวลานี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอารมณ์เหงาๆเศร้าๆนะคะ มีในเรื่องของความหนักความหน่วงเนี่ยมนว่าเดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นแหละมนว่าคุณ plan มีการวางแผนสิ่งต่างๆเอาไว้นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีความโหลดความหนักกับสิ่งที่ต้องรับผิดชอบสิ่งที่ต้องเจอเนาะเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างหัวข้อของเราคือข่าวดีนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องราวดีๆนะมนขออนุญาตใช้เป็นสำรับนี้นะคะคาวอี้ทารอตนะ มาดูกันว่าแนวโน้มในช่วง 7 วันนี้จะเป็นอย่างไรจ๊ะ โอ้โห 8 ไม้เท้ามาอีกแล้วนะคะ ได้รับข่าวสารข่าวดีที่คุณรอคอยแน่นอนนะคะ มีไพ่ The Hangman นะคะ แล้วก็มีไพ่ราชินีถือไม้เท้า เหมือนว่าใครที่กำลังทะเลาะกับคุณหรือว่า คนที่มีอีโก้หรืออะไรแบบเนี้ยที่จะเข้ามาในชีวิตคุณน่ะมนว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก มีการพักเบรกอะไรไปนะคะ แต่ว่าในเรื่องของเป้าหมายความมั่นคงในเรื่องของการงานเนี่ยมนว่ามันชัดเจนมากๆว่าคุณจะ manage จัดการสิ่งต่างๆได้ดี แล้วก็กำลังจะได้รับข่าวอะไรบางอย่างที่รอคอยอยู่ด้วยการติดต่อสื่อสารนะ เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ แนวโน้มข่าวดีในช่วง 7 วันนี้นะคะ มีไพ่ The Chariot ขึ้นมา เด็กถือดาบนะคะ 5 เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Empress นะ มนว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้รับการเติมเต็มนะคะ คุณจะมีความสุขสมบูรณ์กับความรู้สึกสิ่งต่างๆที่จะได้เจอหลังจากนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ คือแฮปปี้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่ามันเติมเต็มในหลายๆด้าน คุณมีแรงในการขับเคลื่อนตัวเอง แม้ว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคหรือสิ่งที่รู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังที่จะเจอตั้งแต่แรกอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังด้วย เดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ พลังงานนะคะ ว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรจ๊ะ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึง อุ้ยมีไพ่6ถ้วยนะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยมาอีกแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ Knight of Cups นะคะ หลายคนมีเกณฑ์ของการที่มีความรักวิ่งเข้าหาวิ่งเข้าชนแน่นอนนะคะ มีโอกาสของการที่อาจจะได้แวะเวียนเวียนวนกับอะไรเก่าๆ หรือมีสิ่งเก่าๆวนกลับมาก็ได้ ช่วงเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง หรือค่อนข้างที่จะเรียกว่า มีอะไรหลายอย่างที่มันพร้อมมากขึ้นน่ะ เรารู้สึกว่ามันดึงดูดหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟบ้างคะ มีไพ่5ดาบนะคะ มีไพ่ The Lovers นะคะ มีไพ่1เหรียญ แล้วก็ไพ่ The Tower นะคะ มนว่ามีเกณฑ์ของการที่นะคะ สำหรับใครในช่วงนี้นะมนว่าชาวธาตุไฟเนี่ยมนอยากให้คุณนะคะเรียกว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเอง หลังจากนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันหรือมันเร็วในแบบที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนอยากให้ตั้งสติให้มั่นคงนะคะแล้วก็พร้อมรับโอกาสใหม่ๆอย่าปิดโอกาสตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะคุณหลังจากนี้นะจะมีช่องทางมีทางเลือกมีโอกาสในทุกๆเรื่องเลยนะคะบอกเลยว่ามีโอกาสแน่นอนนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกในทิศทางไหนนะเดี๋ยวเราขอเปิดคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมนะคะให้กับชาวธาตุไฟอีกนิดนึงนะ มีไพ่ราชาถือไม้เท้านะคะไพ่6เหรียญค่ะ ไพ่ Temperance มีอะไรจ๊ะ6ดาบนะคะ move on ไปข้างหน้าค่ะอยู่ในจุดที่คุณจะต้องก้าวไปสู่จุดที่ดีกว่าแล้วมนเชื่อเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีแน่นอน Temperance ขึ้นมานะคะให้พลังงานความเป็นอิสระกับตัวเองเลือกความสัมพันธ์ที่มีความแฟร์การให้การรับมีความเท่าเทียมกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็มีไพ่ราชาถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยมนเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีความมั่นคงอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะกับในเรื่องราวของชีวิตของคุณหลังจากนี้แน่นอนความสำเร็จอย่างเป้าหมายที่ตั้งไว้นะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงเดือนนี้กันนะ มีชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงนี้นะ7วันนี้นะคะมีชาวราศีมีน ชาวราศีตุลนะคะแล้วก็ชาวราศีมังกรประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ